ลงทีอุดรธานี18ม0หาสิบทุกคนตอนนี้พวกเขากำลังขี่รถไปขึ้นนรนแล้วเนาะ นัน,นยมยท,ทุกคนตอนนี้พ่อก็จบรดยนตนกันแล้วเนะเาะ a i บ p a n 3 2 0สองร้อยเนาะขาจะคับนอดหนึ่งเวลานี้ขาเต็มเลยนี่ทางนันอนามอบิน I know. การบินไทยกับไอซ์เซอร์อาหารเนาะคือแซนด์วิชไก่แซนด์วิชนี่เป็แซนด์วิชไก่จะแซ่บขนาดเลยเนาะไงดี ขณะที่การบินไทยได้นท่านมาถึงท่ากาศยานอดรานีแล้ครับความงตอบท้ยเครื่องานล่าสุดกำลันอยู่กับที่จนกว่าเครื่องบินจะตอบเรียบร้อยละสัญญาณถ่ายแท่งจะเข้มขันจัดและเปิดที่เก็บของนตทีตงานกรงระดระวังเ้ว่อี่ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา12.00นแล้วเนาะเพ้ากัอห้องสนามบินอุดรแล้วบรรยากาเตรียมโตไปเอวรถแล้วก็บสิกับเขาเร็วจงจังกันแล้วทุกคนเจนจนสุดสุ้กัฟยับดันด่าทุกคนเนาะ เดี๋ยวต้องยิบไปก่อนลนะสำหรับทริปนี้บ๊ายบายเจอกันใหม่ทริปหน้าเด้อ